สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมตี Thunderbike นะครับ วันนี้นะครับพี่ตีก็จะพามารีวิวนะครับ นี่เลยครับ All New นะฮะ Kawasaki Z สี่ร้อย SE ด้วยนะครับอันนี้เป็นตัว Special Edition นะครับ ตัวแต่งมาจากศูนย์นะครับ รถคันนี้นี่เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับ นี่คือสีใหม่ล่าสุดนะครับ มาพร้อมกับวงล้อแม็กทั้งด้านหน้าและหลังแบบสีน้ำเงิน เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชม สวยไหมฮะ สวยไหมฮะ แต่ก่อนที่จะมาชมรีวิว เรามาดูกันก่อนว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่ร้าน Thunderbike พระรามห้านะฮะที่นี่นะครับคือศูนย์รวมรถบิ๊กไบค์มือสอง คุณภาพดีและราคาแสนถูกครับกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ คันนะครับ ร้านพี่ตีครับมีรถบิ๊กไบค์นะฮะให้เลือกหลากหลายรุ่น หลากหลายแนวหลากหลายแบรนด์ชั้นนำนะครับ ร้านพี่ตีมีบริการหลังการขายครับ เรากล้ารับประกันเครื่องยนต์และระบบไฟครับ หนึ่ง เดือนเต็ม ในกรณีที่เกิดการเสียหายต่อเครื่องยนต์และระบบไฟพี่ตีกล้าเปลี่ยนและเคลมอะไหล่ชิ้นนั้นให้ทันทีครับ โดยไม่มีข้อแม้นะฮะ ร้านเราเปิดบริการตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึง สองทุ่มทุกวันไม่มีวันหยุด ร้านเราครับสำหรับท่านใดที่ไม่ทราบเส้นทางมาร้านเราสามารถ search ได้จาก Google Map โดยการพิมพ์คำว่า Thunderbike เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ร้านเรานะครับมีบริการขนส่งรถบิ๊กไบค์ทั่วประเทศโดยทีมงานมืออาชีพ เรารับซื้อรถบิ๊กไบค์มือสองให้ราคาสูงที่สุดในประเทศไทย ไปรับรถถึงที่นะครับ จ่ายเงินสดทันที ร้านพี่ตีครับ พี่ตีจะบอกตรงๆเลยว่าเราไม่ได้ขายภาพลักษณ์นะ แต่เราขายคุณภาพและความจริงใจนะครับ ในราคายุติธรรม เราไม่ตั้งราคาสูง เราไม่เอาเปรียบลูกค้านะครับ เพราะเราถือว่าเราต้องการแบ่งปันรถสภาพดีๆ ในราคาถูกที่ทุกคนก็สามารถเอื้อมถึงได้นะครับ พี่ตีบอกเลยว่าในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ ถ้าเราประหยัดได้เราต้องประหยัดนะครับ แต่ที่สำคัญรถคันนั้นต้องราคาถูกและคุณภาพดี และฉะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยรถคุณภาพถูกและราคารถรถราคาถูกและคุณภาพดีเนี่ยต้องซื้อที่ไหนต้องมาที่ร้าน Thunderbike พระรามห้าแห่งนี้เท่านั้นนะครับ และนี่ก็คือการรีวิวแบบไลฟ์สดนะครับ โดยที่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับ เอาละครับ วันนี้พี่ตีจะพามารีวิวนะครับ Z สี่ร้อย SE คันนี้กัน รถคันนี้วิ่งมาเท่าไหร่กันเนาะสภาพสวยขนาดนี้นะฮะ รถคันนี้วิ่งมา แปดร้อยแปดสิบเอ็ด กิโลเมตร เท่านั้นเองครับเพื่อนๆ โอ้โห นี่ฮะ กระจกปลายแฮนด์แต่งทรง ซี อาร์ จี ปลอกแฮนด์เดิมๆนะครับ ประกับไฟฟ้าเดิม แผงคอเดิมนะครับ ไม่มีรอยเลยนะครับ เห็นไหมครับ หัวโช้คก็เดิมสวย ไม่มีรอยกุญแจมาครบสองดอกเลยนะครับ ประกับไฟฟ้าประกับคันเร่งเดิมนะครับ นี่ฮะ ชุดสีเดิมโรงงานทั้งคันเห็นไหมครับ ไม่มีรอยขนแมว ไม่มีบุบ ไม่มียุบ ไม่มีลักยิ้ม สติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบนี่ครับ เห็นนะเห็นไหมครับ ฝาถังเดิมสวยมากๆ นี่มีสติ๊กเกอร์กันถังในรุ่นที่เป็น SE มาให้ด้วย เบาะนั่งเดิมสวยนะครับเบาะซ้อนเช่นกันนะครับโอ้โหสีเทาแบบ Lamborghini เลยนะฮะเห็นไหมฮะ สวยจริงๆคันนี้ครับ นี่ครับ นะครับ ชุดปั๊มเบรกด้านบนเดิมๆสวยๆปลอกแฮนด์ไม่มีรอยล้มไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวไม่มีงอนะครับชิวหน้าแต่งในรุ่นของ เอส อี แล้วก็ไฟเลี้ยวคู่หน้าแบบ แอล อี ดี นะครับเป็นไงครับสวยไหมฮะเดี๋ยวพี่ตีเปิดให้ดู นี่ นี่ครับโอ้โหเป็นไงล่ะ โคมไฟหน้าเดิมสวยครับเห็นไหมครับโอ้โหหน้าตานี่หล่อเหลาขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะฮะนี่ฮะโอ้โหครับยางหน้าหลังเดิมๆติดรถจากศูนย์นี่คือเลขไมล์แปดร้อยกิโลเมตรแท้นะฮะ ดูจานเบรกหน้าสิครับท่านผู้ชมครับ แทบไม่สึกเลยครับระบบเบรก เอ บี เอส กระบอกโช้คล่างด้านหน้าสวย มองยังไงก็สวยไม่มีรอยหินเลยนะครับการ์ดหม้อน้ำแต่งนะครับในรุ่นของ เอส อี นะครับแล้วต้องดูครับคอท่อด้านหน้าหน้าเครื่องด้านหน้าสภาพโชว์รูมชัดๆเลยนะครับกันล้มแต่งจากรุ่น เอส อี นะครับนี่ติดรถมาจากศูนย์เลยนะครับ นะครับแข็งเครื่องเดิมนะครับใสๆน้ำมันเครื่องยังใสอยู่เลยนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับโอ้โหพักเท้าฝั่งขวาเดิมเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักเลยครับนี่ขาเหยียบเบรกหลังก็ไม่มีงอที่สำคัญครับคันนี้มาพร้อมกับท่อแต่งนะครับจาก Akrapovic นะครับอันนี้เป็นท่อก๊อปนะครับ ก็มามาฟังเสียงกันครับ โอ้โหเผาไหม้สมบูรณ์มากนี่นะ กันตัวเป็นหยดน้ำเลยนะครับ โอ้โหเป็นไงครับกระปุกน้ำมันเบรกด้านหลังใสๆสภาพแบบนี้แปดร้อยกิโลเมตรแท้แน่นอนครับเราขายรถคุณภาพไม่มีกรอไมล์นะครับเห็นสวิงอาร์มไหมครับ จานเบรกด้านหลังครับเห็นไหมครับดูกันใกล้ๆนะครับเห็นฮะยางหลังเต็มๆนะครับ นี่นะครับดูครับโอ้โห ไฟท้ายเดิมสวยครับโอ้โหบอกว่ารูปร่างหน้าตาในตัวที่เป็น Z สี่ร้อย ตอนนี้จะบอกว่าโอ้โห หล่อเหลาขึ้นเยอะนะครับตัวใหญ่ขึ้นด้วยนะฮะ ให้มันมันดูแล้วแบบสมศักดิ์ศรีการเป็นรถบิ๊กไบค์หน่อยนี่นะครับโซ่สเตอร์เดิมๆสวิงอาร์มหลังเดิมๆ โช้คหลังนะครับเห็นความสวยไหมครับไล่มาด้านล่างครับเห็นไหมฮะเห็นไหมครับ พักเท้าฝั่งซ้ายเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักครับแคงเครื่องฝั่งซ้ายไม่มีรอยล้มเลยนะครับเห็นไหมครับผม ไม่มีที่ติสำหรับคันนี้นะครับพี่ตีก็จะติยังไงกันแล้วคันนี้พี่ตีก็ให้ไปเลยครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี้ให้ถือว่าให้ให้น้อยนะครับจริงๆสภาพคันนี้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแต่ว่าถือว่ามีการใช้งานไปแล้วแปดร้อยกิโลก็ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปก็แล้วกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญคันนี้พี่ตีเปิดราคาไว้ นะครับเพียง หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นดาวน์ต้นเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ แอดไลน์มาสอบถามกันได้เลยนะครับเรามีที่ปรึกษาการขายคอยให้คำแนะนำกับทุกท่านอยู่คันนี้พี่ตีบอกเลยว่าถ้าซื้อเงินสดโคตรคุ้ม นะครับก็รีบๆกันหน่อยละกันครับสำหรับคันนี้นะครับสุดท้ายนี้สำหรับท่านใดที่ชอบคลิปนี้หรือว่าต้องการจะติดตามรถเข้าใหม่จากทางร้าน Thunderbike ของเรา พี่ตีขอฝากเข้าไปกดติดตามด้วยนะครับฝากกด subscribe กับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบพระคุณมากนะครับผม สวัสดีครับ